ทุกท่าน ก็เอิ่มจริงแล้วผมอยู่ที่เอ่อมชมา สิบห้า ปีนะครับ อยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์สเต็ปนะครับ เดินทางด้วยกับอาจารย์อ้วนอาจารย์วินกับท่านอื่นนะครับ โดยที่อาจารย์ไม่รู้ว่าบางท่านก็อาจจะจำอาจารย์เจษดาได้นะครับดึงผมมาก็ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีหลายคนที่เอ่อผมรู้จักในที่นี้นะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เชียงใหม่ก็เป็นจริงแล้วเป็นแหล่งเกิดของ TEDx ในประเทศไทย นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีงาน TEDx ทั่วประเทศ ที่กรุงเทพด้วย แต่จริงแล้วก็เริ่มจากที่นี่ นะครับ เราจัดในปี สองพันสิบสาม เป็นครั้งแรกที่จำนวนเกิน ห้าร้อย คน แล้วก็มีคนจากกรุงเทพก็ก็อยากจะมาฝึกงานกับเรา แล้วก็หลังๆก็มี organizer ต่างๆ ก็มามาดูงานมาฝึกงาน เราเคยจัดที่โรงแรมเลเมริเดียนตอนนี้เป็น Marriott ก็พันสองร้อยคน จัดที่นาริตจัดที่สเต็ปและปีนี้เราจะจัดที่นี่นะครับ โดยที่ปีนี้จะพิเศษมากๆ เราก็ภูมิใจ เพราะว่าทางองค์กร TED ที่นิวยอร์กติดต่อกับเรามานะครับเอ่อขออภัยวันนี้ทีมงานไม่สะดวกนะครับมีชาวไทยกับชาวต่างประเทศมาทำงานด้วยกันอย่างดีเลยนะครับ ก็ก็บอกว่า TEDx ChiangMai อยากจะเป็น flagship event ไหม ในภูมิภาคนี้ เราบอกว่าก็ดีเนาะ <laughs> ครับ ก็เป็นโครงการพิเศษของ TED ที่ลิงก์กับ COP COP สามสิบ ที่กันเป็นการประชุมระดับโลกเกี่ยวกับ climate change เขาก็เริ่มมาประมาณ ห้าสิบ ปีเอ่อห้าปีนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีงานหลัก แล้วก็มีงานอ่าปลีกย่อยโดยที่เอ่อเราจะเป็น flagship ใน Southeast Asia กับอาทิตย์หน้าผมจะต้องบินไปเคนยาเพื่อที่จะร่วมงานก็มีอัลกอร์มี ซี เจ มีหลายคนที่เป็น activist ผู้ใหญ่องค์กร แล้วก็ไนโรบีก็เป็น headquarter ของ ยู เอ็น ด้วย แล้วก็เราก็เอ่อดีใจที่เราจะได้เชื่อมโยงกับงานกับโครงการของ TED และเชื่อมโยงกับ COP แล้วก็มีโครงการอีกอันหนึ่งที่เราจะจัดเรื่องของ เอส ดี จี Workshop ร่วมกับที่อื่นพร้อมกันในวันที่ สิบห้า ก็เหมือนว่าคนเชียงใหม่ก็จะมีคนที่บราซิลที่อื่นที่ที่จะทำเรื่องของ climate กับสิ่งแวดล้อมด้วย ก็ไม่มีที่ไหนที่ดีกว่า UNISERV ของอาจารย์เศรษฐ์แน่นอนนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็น ที่นี่งานจะเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณวันครึ่งถึง สอง วันนะครับ โดยที่มีเวิร์กช็อป มีfield trip แล้วก็มีวิทยากรจากต่างประเทศจากไทยแล้วก็แน่นอนจากเชียงใหม่ เหมือนว่า inside out ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีอะไรดีที่ที่มอชอหรือที่เชียงใหม่ แล้วก็เราอาจจะดึงคนอื่นเข้ามานิดนึงเพื่อ เพิ่มความรู้หรืออะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วมันเป็นลักษณะเป็นการ co-create นะครับ ใครในห้องนี้อยากจะมาร่วมงาน ผมจะขอเชิญมาช่วยกันเพื่อที่จะสร้างงานที่เป็นของเชียงใหม่จะให้รู้ว่าที่เราคุยกันวันนี้ก็ให้ที่ต่างประเทศรู้ด้วย แล้วก็ Bangkok กำลังจะมี Bangkok Climate Action Week ซึ่งผมก็คุยกับ organizer ของ Bangkok Climate Action Week ว่าเออก็ treat เหมือนว่า TEDx ChiangMai ก็เป็นเหมือนว่าเชียงใหม่ Climate Action Week นะครับของเราเองของคนเชียงใหม่ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์
การวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นต่อจากนี้แหละครับ
ค่ะขอเสียง